สัญลักษณ์การชนกันหย่ากลางงานเลี้ยงสามีตั้งใจประจานแต่เธอสวนกลับด้วยคำพูดเดียวจนทุกคนต้องเงียบสนิท คุณคิดว่าเขาจะทำอะไรต่อหรือเธอจะตอบกลับอย่างไรสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณอึ้งและทึ่งไปพร้อมกัน สัญลักษณ์การชนกันหย่ากลางงานเลี้ยงสามีหวังประจานแต่เธอสวนกลับด้วยประโยคเดียวจนอึ้งทั้งงาน งานเลี้ยงคืนนี้เต็มไปด้วยแสงไฟสลัวและเสียงดนตรีแจ๊สคลอเบาๆโต๊ะอาหารประดับด้วยดอกกุหลาบแดงสดตัดกับผ้าปูสีขาวสะอาด แขกหลายสิบคนต่างพูดคุยหัวเราะแต่บรรยากาศเริ่มตึงเครียดเมื่อเขาเดินเข้ามา เขาสวมสูทสีดำเรียบแต่สายตากลับเย็นชาและเต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอยืนอยู่ข้างโต๊ะกลางใจเต้นแรงมือกำกระเป๋าถือแน่น เขาเริ่มพูดเสียงดังจนทุกคนหันมามอง เราหย่ากันเถอะ เธอทำให้ฉันอับอายมานานพอแล้ว คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางงานเลี้ยง ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบและสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เธอ เธอสูดลมหายใจลึกมองเข้าไปในสายตาเขา แล้วยิ้มบางๆอย่างสงบนิ่ง เสียงดนตรีและเสียงพูดคุยรอบตัวเหมือนหายไปชั่วขณะ เธอก้าวเข้าไปข้างหน้าทุกสายตายิ่งจับจ้องเธอแน่น ถ้าอยากประจานฉัน ก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าใครจริงใครปลอม คำพูดนั้นกระแทกเข้ากลางใจทุกคน ความเงียบเกิดขึ้นในห้องราวกับเวลาหยุดหมุน เขาอึ้งไปไม่รู้จะตอบอย่างไร แขกบางคนเริ่มมองหน้ากันแบบตกใจ เธอยืนตรงสายตาเฉียบคมแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เสียงแก้วกระทบกันเบาๆเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นแรงของเธอ เขาเริ่มหน้าแดงและเริ่มก้าวถอยหลัง ทุกคำพูดของเขาเหมือนสูญเสียพลัง ในที่สุดบรรยากาศงานเลี้ยงเปลี่ยนไป จากความตึงเครียดกลายเป็นความเงียบที่น่าตกใจ ทุกคนเริ่มซุบซิบแต่ไม่มีใครกล้าพูดออกมา เธอคงทำให้ทุกคนต้องจดจำค่ำคืนนี้ตลอดไป เขายังคงนิ่งมือสั่นเล็กน้อยสายตาพยายามหาคำตอบแต่ทุกคำพูดที่เคยมีในใจตอนนี้กลับหายไปหมด ผู้คนในงานเริ่มซุบซิบกระซิบเบาๆบางคนจับมือกันแน่นบางคนเบือนหน้าหนีความอึดอัด เธอยืนตรงราวกับไม่มีความกลัวใดๆสายตาของเธอเย็นเฉียบแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ เสียงเพลงแจ๊สเริ่มจางลงเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงในความเงียบ และฉันก็คิดว่าทุกคนควรเห็นความจริงเธอก้าวเข้าหักหลังโต๊ะ แสงไฟส่องลงบนเธอทำให้หน้าตาและรอยยิ้มของเธอดูเด่นชัด ทุกสายตาโฟกัสไปที่เธอราวกับเวลาแข็งตัว เธอหยุดยืนตรงกลางงานเลื่อนมือไปสัมผัสแก้วไวน์เบาๆแล้วพูดช้าๆบางที ความอับอายที่แท้จริงไม่ใช่ของฉันแต่เป็นของคนที่พยายามปกปิดความจริง คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดผ่านความเงียบ ผู้คนเริ่มกระซิบกันแรงขึ้นสายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความตกใจและความไม่เชื่อ เขายืนตัวแข็งริมฝีปากสั่นมือสั่นแต่ไม่มีใครยื่นมือไปช่วยเขา เธอไม่หยุดสายตาสะกดเขาให้เงียบด้วยคำพูดเพียงประโยคเดียว แล้วเธอก้าวถอยหลังยิ้มบางๆให้กับแขกทุกคน ฉันไม่ได้อับอายแต่บางครั้งคนอื่นต่างหากที่อับอายที่สุด เสียงของเธอดังก้องในห้องเหมือนสะท้อนอยู่บนเพดานและผนัง แขกทุกคนจ้องมาที่เขาเหมือนถามว่าเขาจะตอบอย่างไร แต่เขาเพียงก้มหน้าไม่กล้าสบตาใคร เสียงเพลงกลับมาอีกครั้งแต่ไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยความตึงเครียดความอึดอัดและความสงสัย แขกบางคนเริ่มกระซิบกับเพื่อนว่าเธอฉลาดมาก เขาคงไม่กล้าทำอะไรอีก บางคนส่ายหัวด้วยความตกใจแต่บางคนก็ยิ้มอย่างชื่นชมเธอ เธอยืนอย่างสงบเสียงหัวใจเริ่มค่อยๆกลับมาสู่จังหวะปกติ แต่มุมหนึ่งของสายตาเธอจับได้ว่าเขายังเฝ้ามองด้วยความโกรธและความอับอาย ทันใดนั้นแสงไฟสว่างขึ้นเต็มห้อง ทุกสิ่งที่เธอพูดและทำชัดเจนเหมือนถูกฉายบนจอใหญ่ แขกทุกคนเห็นชัดว่าใครเป็นใครใครจริงใจใครแสร้งทำ เขายืนตัวแข็งเหมือนถูกจับได้ทุกอย่าง ในที่สุดเขาก็พยักหน้าเบาๆราวกับยอมรับความพ่ายแพ้ เธอยิ้มอย่างสงบมั่นใจในตัวเองและความจริงที่เผยออกมา บรรยากาศงานเลี้ยงเปลี่ยนไป จากความสนุกสนานกลายเป็นความประทับใจที่ไม่มีใครลืม ทุกสายตาเริ่มหันไปชมเธอไม่ใช่เขา เสียงแก้วกระทบกันดังขึ้นเบาๆเหมือนสัญญาณของชัยชนะ เธอเดินไปหยิบไวน์ขึ้นดื่มช้าๆสายตายังคงเฉียบคมแต่ใจสงบ คืนนี้จะถูกจดจำตลอดไป ไม่ใช่เพราะความอับอายแต่เพราะความกล้าหาญความเฉียบคมและความมั่นใจ เธอทำให้ทุกคนเห็นว่าบางครั้งการตอบกลับเพียงคำเดียวก็สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งรอบตัว หลังจากเสียงเพลงกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง เธอค่อยๆเดินกลับไปยังโต๊ะของตัวเอง ทุกก้าวเหมือนถูกสังเกตด้วยสายตาจากทุกมุมห้อง แต่เธอไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อย เพราะในใจเธอรู้ชัดว่าตนเองชนะแล้ว เขายังยืนอยู่กลางห้องตัวแข็งเหมือนรูปปั้น แต่สายตาของเขาเริ่มเปลี่ยนจากความโกรธเป็นความอับอาย ผู้คนเริ่มจับจ้องเขาราวกับต้องการคำอธิบาย แต่เขาไม่พูดอะไรมีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง บางครั้งความเงียบก็ทรงพลังยิ่งกว่าคำพูดใดๆ เธอหันไปมองรอบตัว เห็นเพื่อนสนิทของเธอยิ้มและพยักหน้าให้กำลังใจ แขกบางคนยังซุบซิบกันเบาๆ บางคนตบมือเบาๆ เป็นการยอมรับความเฉียบคมของเธอ ความรู้สึกในใจเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจแบบแปลกๆ เหมือนเพิ่งผ่านศึกสงครามที่ชนะโดยไม่ต้องยกมือสู้ เขาเริ่มเดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าบนพื้นไม้ดังชัดในห้องที่เงียบสงัด ทุกสายตายังคงจับจ้องเขา เขายืนตรงหน้าเธอแววตาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง อารมณ์โกรธและอับอายปะปนกันจนเห็นชัด แต่เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เธอยังคงสบตาเขาอย่างมั่นคง และพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ คืนนี้ทุกคนเห็นความจริงแล้ว และความจริงไม่มีใครสามารถปิดบังได้ คำพูดนั้นทำให้ทุกสายตากลับมาจับจ้องเธออีกครั้ง ความเงียบกลับมาอีกครั้งแต่รอบนี้เต็มไปด้วยความเคารพและทึ่ง เธอหันไปมองแก้วไวน์ในมือ หมุนมันช้าๆแสงไฟสะท้อนบนผิวแก้ว ความเย็นของไวน์สัมผัสปากทำให้ใจสงบ เหมือนทุกอย่างรอบตัวเธอกลับมาสงบเป็นปกติ แต่เธอรู้ดีว่าค่ำคืนนี้จะถูกจดจำไปอีกนาน เขากลับไปยืนที่มุมห้องคนอื่น เริ่มหันมาพูดคุยเรื่องอื่น แต่บางสายตายังคงจับจ้องเขาอยู่ และเธอรู้ว่าเขาไม่กล้าทำอะไรอีก เพราะเธอได้แสดงให้ทุกคนเห็นว่า บางครั้งเพียงคำพูดเพียงหนึ่งเดียวก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่าง แต่ความตึงเครียดยังไม่จบ แขกบางคนเริ่มซุบซิบถึงเรื่องส่วนตัวของเขา บางคนพยักหน้าเห็นด้วยกับเธอ เธอยิ้มอย่างเยือกเย็นแต่ไม่พูดอะไร เพราะรู้ว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิพากษาที่ดีที่สุด เธอหยิบกระเป๋าถือแล้วเดินออกจากโต๊ะอย่างสง่างาม ทุกสายตายังคงจับจ้อง แต่ไม่มีใครกล้าหยุดเธอ เธอเดินผ่านคนรอบตัวราวกับเดินบนพรมแดง แต่ในใจเธอสงบและมั่นคงที่สุด เมื่อเธอก้าวออกจากแสงไฟตรงกลางห้อง ความรู้สึกของชัยชนะค่อยๆแผ่ซ่าน ไม่ใช่เพราะสามีถูกทำให้อับอาย แต่เพราะเธอแสดงให้ทุกคนเห็นว่า ความกล้าและความชัดเจนในความจริง สามารถทำให้ผู้คนต้องอึ้งและเคารพ คืนนี้จะถูกจดจำไปตลอดกาล ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้นของงานเลี้ยง แต่เพราะคำพูดเพียงประโยคเดียว ที่ทำให้ทั้งงานต้องเงียบและทุกสายตาหันมามองเธอ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถสร้างตอนต่อไป หลังจากค่ำคืนนั้น ให้เป็นเรื่องยาวดราม่าและช็อกยิ่งขึ้น พร้อมเหตุการณ์ที่อาจพลิกผันของสามีและปฏิกิริยาสังคมรอบตัวเธอได้ หลังจากค่ำคืนนั้นผ่านไป ข่าวของเหตุการณ์กลางงานเลี้ยงแพร่กระจายไปทั่วสังคม ไม่ใช่เพียงแขกที่อยู่ในงานแต่เพื่อนสนิทญาติและคนรู้จักต่างก็พูดถึงเรื่องนี้ บางคนพยายามซุบซิบและตัดสินเขา บางคนพูดถึงเธอด้วยความชื่นชม และเธอยังคงสงบเหมือนเดิม เช้าวันถัดมา เธอนั่งจิบกาแฟบนระเบียงห้อง แสงอาทิตย์สาดเข้ามาเต็มหน้าทำให้บรรยากาศสงบและอบอุ่น เสียงรถรางและนกบินผ่านเบาๆ แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยความคิดและความมั่นใจ ค่ำคืนนี้จะกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ตัวเองและความแข็งแรงของเธอ เขายังคงอยู่บ้าน เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความขัดแย้งในใจ เขาไม่สามารถเผชิญหน้ากับใครโดยไม่รู้สึกอับอาย ทุกครั้งที่มีใครเอ่ยถึงเหตุการณ์เมื่อคืน เขาจะหลบสายตาและเพียงพยักหน้า แต่ในใจเขารู้ดีว่าเขาเสียหน้าและไม่สามารถกู้คืนได้ง่ายๆ เธอเริ่มรับข้อความจากเพื่อน ทุกข้อความเต็มไปด้วยคำชื่นชมและความทึ่ง บางคนบอกว่าเธอทำให้ทุกคนต้องอึ้งด้วยเพียงคำพูดเดียว บางคนบอกว่าเธอเหมือนหญิงผู้แข็งแกร่งที่สุดที่พวกเขาเคยพบ และเธอ ยิ้มอย่างสงบรู้สึกภูมิใจอย่างเงียบๆ วันต่อมา สังคมเริ่มจับตามองการปรากฏตัวของเธอมากขึ้น ร้านอาหารร้านกาแฟและที่ทำงาน ทุกคนพูดถึงค่ำคืนนั้น ความกล้าของเธอกลายเป็นตำนานเล็กๆในสังคมรอบตัว และเขาต้องเผชิญกับสายตาที่ต่างไปจากเดิม ในที่สุด เขาเดินมาหาเธอ แววตาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีความเย็นชาหรือความตั้งใจจะประจาน แต่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและการยอมรับ เขาเงียบอยู่หลายวินาทีก่อนจะพูดด้วยเสียงต่ำ ฉันขอโทษ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ทรงพลัง มันเป็นคำยอมรับความจริงที่เขาพยายามปฏิเสธมาตลอด เธอยิ้มบางๆ ยื่นมือไปจับมือเขาเบาๆ และพูดอย่างมั่นคง ความจริงไม่ต้องการคำแก้ตัว แต่ความกล้าหาญในการยอมรับต่างหากที่สำคัญ เขาพยักหน้ารู้สึกโล่งใจอย่างแปลก เธอเดินจากไปอย่างสง่างาม ทิ้งให้เขายืนอยู่กับความคิดของตัวเอง และให้ทุกคนเห็นว่าคำพูดเพียงประโยคเดียวสามารถเปลี่ยนทุกสิ่ง ไม่เพียงกลางงานเลี้ยง แต่ในชีวิตทั้งชีวิต เธอรู้ดีว่าชัยชนะของค่ำคืนนี้ ไม่ได้เกิดจากการทำให้ใครอับอาย แต่เกิดจากความมั่นใจความชัดเจนและความกล้า และสิ่งนี้จะติดตัวเธอไปตลอดชีวิต หลังจากค่ำคืนนั้นผ่านไปหลายวัน เธอเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงรอบตัว เพื่อนร่วมงานและเพื่อนสนิทเริ่มพูดคุยกับเธอด้วยความเคารพและทึ่ง บางคนถึงกับขอคำปรึกษาในเรื่องส่วนตัว ราวกับว่าคำพูดเพียงประโยคเดียวกลางงานเลี้ยง เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเธอไปอย่างสิ้นเชิง เขายังคงอยู่บ้าน แต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเย็นชาและความโกรธที่เคยมี ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความเงียบและความคิดหนักใจ เขาไม่กล้าสบตาใคร และทุกครั้งที่ใครเอ่ยถึงค่ำคืนนี้ ใบหน้าของเขาจะแดงและร่างกายสั่นเล็กน้อย เธอเริ่มใช้ชีวิตอย่างสงบแต่มั่นคง ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยความมั่นใจ ในที่ทำงานเธอพูดน้อยแต่ทุกคำพูดเต็มไปด้วยอำนาจ ผู้คนเริ่มปรับตัวและเคารพในสิ่งที่เธอเป็น บางครั้งเธอแอบมองเขา เห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและอับอาย มันทำให้เธอยิ้มเบาๆแต่ไม่พูดอะไร คืนหนึ่ง หลังจากงานสัมมนาเล็กๆเธอกลับบ้าน พบว่าเขารออยู่ที่หน้าประตู แววตาของเขาแตกต่างจากเดิม ไม่มีความโกรธแต่เต็มไปด้วยความจริงใจและความสำนึกผิด เขาก้าวเข้ามาใกล้เธออย่างระมัดระวัง และพูดด้วยเสียงต่ำๆ ฉันคิดมาตลอด และตอนนี้ฉันรู้แล้ว ว่าความอับอายไม่ได้อยู่ที่ใครอื่น แต่ความกล้าที่ไม่ยอมรับความจริงต่างหากที่เจ็บที่สุด เธอยิ้มบางๆ ยื่นมือให้เขาจับเบาๆ และตอบด้วยเสียงมั่นคงแต่เงียบสง่า บางครั้งการยอมรับและก้าวต่อไป ก็สามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติได้ เขาพยักหน้า เหมือนน้ำหนักความอับอายและความโกรธหลุดลอยไป ในที่สุดทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันอย่างเปิดใจ ไม่มีการตำหนิไม่มีความพยายามจะประจาน แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเคารพ เวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ เธอเห็นว่าเขาเปลี่ยนไป ไม่เพียงแค่ในสายตาของคนอื่น แต่ในสายตาของเธอเอง เขาเริ่มเป็นคนที่จริงใจและมีความรับผิดชอบ และเธอเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพวกเขา อาจกลับมาแข็งแรงขึ้นจากบทเรียนครั้งนั้น แต่ทุกครั้งที่เธอหันไปมองเขา และรำลึกค่ำคืนนั้น คำพูดเพียงหนึ่งประโยคของเธอ ยังคงสะท้อนอยู่ในใจ ราวกับเตือนให้เธอรู้ว่า ความกล้าและความมั่นใจ สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตและหัวใจของผู้คนรอบตัว ค่ำคืนและวันต่อๆมา ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความสงบและความมั่นคง เธอไม่ต้องพูดอะไรอีก เพราะทุกคนรู้แล้วว่า ผู้หญิงคนนี้มีทั้งความกล้าและความชัดเจน เพียงแค่คำพูดเดียวก็เปลี่ยนทุกสิ่งได้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อตอนพิเศษต่อเนื่องเป็นเรื่องยาวหลายตอน เจาะลึกการเปลี่ยนแปลงชีวิตคู่ความสัมพันธ์กับสังคม และเหตุการณ์ช็อกที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม หลังจากเรื่องกลางงานเลี้ยงนั้นผ่านไป ข่าวของเธอยังคงถูกพูดถึงอย่างเงียบๆในสังคม แต่ไม่ใช่แค่เพื่อนหรือคนรอบตัว แม้แต่ผู้คนในวงสังคมกว้างก็เริ่มรู้จักชื่อเธอ ในสายตาของหลายคนเธอกลายเป็นหญิงผู้มีความมั่นใจและเฉียบคม คำพูดเพียงประโยคเดียวของเธอกลายเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีใครลืม เขายังคงเงียบ แต่ความเงียบนี้ไม่เหมือนก่อน ไม่ใช่ความเย็นชาหรือความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความคิดและการยอมรับ ทุกครั้งที่เขามองเธอ ความรู้สึกผิดและความอับอายกลับผสมปนเปกับความเคารพ เขาเริ่มเห็นชัดว่าเธอไม่ใช่ใครก็ได้ เธอคือผู้หญิงที่เขาเคยประมาทแต่กลับยืนหยัดอย่างสง่างาม วันหนึ่ง หลังจากกลับจากที่ทำงาน เขาเปิดปากพูดด้วยน้ำเสียงจริงจัง ฉันคิดว่าฉันควรทำอะไรสักอย่าง เพื่อแสดงให้เธอเห็นว่าฉันสำนึกและเปลี่ยนตัวเองจริง เธอมองเขาอย่างนิ่ง ไม่รีบร้อนหรือแสดงอาการตื่นเต้น เพราะเธอรู้ว่าเวลาและการกระทำจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ฉันไม่ได้ต้องการคำพูดเพียงอย่างเดียว เธอตอบเสียงเรียบแต่ชัดเจน ฉันต้องการเห็นการกระทำไม่ใช่แค่คำพูด เขาพยักหน้า เหมือนรับรู้ความจริงนี้อย่างลึกซึ้ง และตั้งแต่นั้นมา เขาเริ่มปรับตัวใหม่ทั้งการพูดการทำและท่าที ไม่พยายามปกปิดหรือควบคุมเธอ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจและความตั้งใจที่จะแก้ไขความผิดพลาด สังคมรอบตัวเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ เพื่อนสนิทและญาติหลายคนเริ่มพูดถึงความแข็งแกร่งและความเฉียบคมของเธอ ผู้คนบางคนถึงกับยอมรับว่าเธอทำให้ทั้งงานเลี้ยงและชีวิตคู่ กลับมาเป็นที่เคารพและทึ่งในความกล้าหาญ แต่เธอไม่หยุดแค่นั้น เธอยังคงใช้ชีวิตอย่างสงบแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ทุกก้าวเดินเต็มไปด้วยอำนาจของความชัดเจน บางครั้งเธอยังมองเขาด้วยสายตาที่เป็นมิตรและแข็งแกร่ง ราวกับบอกให้เขารู้ว่าเธอพร้อมจะให้อภัยแต่ไม่ใช่การลืม ค่ำคืนหนึ่ง ทั้งคู่ถูกเชิญไปงานเลี้ยงอีกครั้ง แต่คราวนี้สถานการณ์กลับเปลี่ยนไป เธอไม่ได้ต้องยืนหยัดเพียงลำพัง เพราะเขาอยู่ข้างเธอ เขายืนตรงเคียงข้างเธอไม่ได้ทำให้เธอต้องประจาน แต่เต็มไปด้วยความเคารพและความสงบ ทุกสายตาที่มองพวกเขา เต็มไปด้วยความประหลาดใจและทึ่ง เพราะคนสองคนที่เคยมีปัญหาและความตึงเครียด กลับยืนหยัดด้วยความมั่นใจและความเข้าใจ ค่ำคืนนี้จึงไม่เหมือนกับครั้งก่อน มันเต็มไปด้วยความสงบความเคารพและความชัดเจน เธอยิ้มให้เขาเบาๆ สายตาของทั้งคู่สื่อถึงความเข้าใจโดยไม่ต้องพูดอะไร ค่ำคืนนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า ความกล้าและความชัดเจน สามารถเปลี่ยนชีวิตสังคมและหัวใจของผู้คนรอบตัวได้ แม้เรื่องราวนี้จะเริ่มจากคำพูดเพียงประโยคเดียว แต่ผลลัพธ์กลับยาวนานและทรงพลัง ทั้งเขาและเธอ ต่างเรียนรู้และเติบโตจากค่ำคืนนี้ และทุกคนที่อยู่รอบตัวพวกเขา ก็ไม่อาจลืมค่ำคืนที่หญิงสาวเพียงคนเดียว สามารถหยุดงานเลี้ยงและสะกดทุกสายตาได้เพียงคำเดียว ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อบทต่อไปในรูปแบบตอนยาว เล่าเรื่องชีวิตหลังงานเลี้ยงแบบดราม่าพลิกผันความสัมพันธ์ใหม่ และเหตุการณ์ช็อกที่จะเกิดขึ้นต่อเนื่องอีกหลายบท คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม หลายสัปดาห์หลังค่ำคืนนั้น ชีวิตของเธอเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ผู้คนรอบตัวเริ่มให้ความเคารพมากขึ้น บางคนถึงกับเล่าความกล้าหาญของเธอให้คนอื่นฟัง เธอยังคงสงบแต่ภายในเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความมั่นใจที่เกิดจากการยืนหยัดและไม่ยอมแพ้ต่อความอับอาย เขาก็เริ่มเปลี่ยนตัวเองจริงจัง ไม่เพียงแค่ในสายตาเธอแต่ในชีวิตประจำวัน เขาช่วยเหลือเธอโดยไม่หวังผลตอบแทน ทุกการกระทำเต็มไปด้วยความตั้งใจและความจริงใจ แต่บางครั้งเขาก็ยังสะดุดความรู้สึกผิดในใจ สายตาของเขายังคงหลบสายตาเธอบ้างแต่ไม่เคยหนีไปไกล วันหนึ่ง พวกเขาออกไปงานสังคมด้วยกัน แต่ความเงียบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดยังคงอยู่ ทุกสายตายังคงจับจ้องทั้งคู่ บางคนยังจำค่ำคืนนั้นได้ และหลายคนตั้งใจดูว่าเขาจะปฏิบัติตัวอย่างไรต่อเธอ เขาหยิบมือเธอเบาๆ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เป็นการให้กำลังใจ เธอสบตาเขาและยิ้มบางๆ ราวกับบอกให้เขารู้ว่าเธอเชื่อใจและพร้อมเดินต่อไปด้วยกัน แต่ค่ำคืนนั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้ มีสายตาบางคนที่ไม่พอใจ คนที่เคยพยายามทำให้เธออับอาย เริ่มมองเธอด้วยความริษยา บางคนกระซิบกับเพื่อนว่าคืนนี้เธอคงไม่รอดพ้นเหมือนเดิม แต่เธอไม่สนใจ เพราะเธอรู้ดีว่าชัยชนะที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะสายตาใคร แต่เกิดจากความมั่นคงในใจตัวเอง ทันใดนั้น เสียงกระซิบของแขกคนหนึ่งดังขึ้น ฉันได้ยินว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเองจริงๆทั้งหมด ทุกสายตาหันมามองเขา เขาเริ่มหน้าแดงแต่ไม่โต้ตอบ และในสายตาเธอ เธอเห็นความจริงใจอยู่ลึกๆ เขาอาจสะดุดแต่ไม่เคยล้มเหลวในการยืนเคียงข้างเธอ ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและความไม่แน่นอน แต่เธอคงยืนหยัดด้วยความสง่างาม ทุกย่างก้าวทุกคำพูดทุกการสบตา ทำให้ทุกคนเห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ธรรมดา แม้บางคนพยายามทำให้เธออับอาย แต่เธอ กลับสามารถควบคุมสถานการณ์และสะกดทุกสายตาได้เพียงคำพูดเดียว หลังจากงานเลี้ยงจบ พวกเขาเดินออกไปด้วยกัน ความเงียบระหว่างสองคนไม่ใช่ความอึดอัด แต่เป็นความเข้าใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด ในใจของทั้งคู่รู้ดีว่า ค่ำคืนนี้และค่ำคืนก่อนหน้านั้น จะกลายเป็นบทเรียนและความทรงจำที่ไม่อาจลืมได้ และในคืนที่ดาวเต็มฟ้า เธอหันไปมองเขาอีกครั้ง และในสายตาของเขาเธอเห็นความเคารพ ความจริงใจ และความตั้งใจที่จะไม่ทำให้เธอเจ็บปวดอีก เธอรู้สึกสงบ รู้สึกว่าชีวิตคู่ของพวกเขา แม้จะเคยพังทลาย แต่สามารถกลับมาแข็งแรงและมั่นคงได้ เพียงเพราะความกล้าความชัดเจน และคำพูดเพียงหนึ่งประโยค ที่สะกดทุกสายตาและเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อตอนพิเศษต่อเนื่อง ให้เรื่องราวเต็มไปด้วยดราม่าช็อกและพลิกผันของชีวิตคู่และสังคมอีกหลายบท พร้อมให้เหมาะสำหรับการสร้างเป็นวิดีโอ YouTube ยาว ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีได้เลย คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม หลังจากค่ำคืนนั้นผ่านไปหลายเดือน ชีวิตของเธอและเขาเริ่มปรับตัวเข้าหากัน ไม่ใช่เพียงแค่ความสงบ แต่เป็นความเข้าใจและความไว้วางใจที่เกิดขึ้นทีละน้อย ทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมา เธอพบว่าเขาเริ่มช่วยเหลือเธออย่างจริงจัง ไม่ใช่เพียงเพื่อแก้ตัว แต่เพื่อแสดงความจริงใจต่อความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่สังคมรอบตัวยังคงจับตามอง บางคนยังแอบซุบซิบเรื่องงานเลี้ยง บางคนพยายามทดสอบพฤติกรรมของพวกเขา เธอเรียนรู้ที่จะยิ้มอย่างสง่างาม และไม่ตอบสนองต่อความริษยา เพราะเธอรู้ว่าชัยชนะที่แท้จริง อยู่ที่การควบคุมตัวเองและยืนหยัดด้วยความมั่นคง เขาเริ่มแสดงการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน ไม่เพียงแค่ในสายตาเธอแต่กับทุกคนรอบตัว เขาพูดน้อยลงแต่เต็มไปด้วยความจริงใจ การกระทำของเขาพิสูจน์คำพูดของเธอ และทำให้ผู้คนที่เคยสงสัย เริ่มให้ความเคารพเขาอย่างเงียบๆ วันหนึ่ง เธอถูกเชิญไปงานกาล่าดินเนอร์ ผู้คนต่างจ้องมอง ไม่ใช่เพื่อโจมตีหรือประจาน แต่เพื่อชมความสง่างามของเธอ และความเฉียบคมที่เธอมีอยู่เต็มตัว เธอยืนตรง สายตาจับจ้องทุกคนด้วยความมั่นใจ เหมือนบอกให้ทุกคนรู้ว่า คำพูดเพียงประโยคเดียวจากค่ำคืนนั้น ยังคงทรงพลังเหนือเวลาและทุกสถานการณ์ เขาเดินเคียงข้างเธอ ไม่ใช่เพื่อควบคุมแต่เพื่อให้กำลังใจ ทุกสายตาที่มองพวกเขา เต็มไปด้วยความประหลาดใจและทึ่ง บางคนพยักหน้าอย่างยอมรับ บางคนก็เงียบและคิดตาม แต่ทุกสายตายอมรับความจริง ว่าผู้หญิงคนนี้สามารถเปลี่ยนเกมทั้งชีวิตของใครคนหนึ่ง ด้วยคำพูดเพียงหนึ่งประโยค ค่ำคืนนั้น หลังจากงานเลิก พวกเขาเดินออกมาข้างนอก แสงไฟจากถนนสาดเข้ามา ความเย็นของลมทำให้เธอรู้สึกสงบ เขาหยุดเดิน หันมามองเธอ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความขอบคุณและความเข้าใจ เขาก้าวเข้ามาใกล้ และพูดเบาๆ ฉันไม่เคยคิดว่าคำพูดหนึ่งประโยค สามารถเปลี่ยนชีวิตและหัวใจของคนได้มากขนาดนี้ เธอเพียงยิ้ม จับมือเขาแน่น แล้วพูดด้วยเสียงมั่นคงและสงบ บางครั้ง เราไม่ต้องใช้เวลามาก เพื่อทำให้คนรอบตัวเห็นความจริง เพียงแค่กล้าและชัดเจน ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนทุกสิ่ง ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความเงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความหมาย ชีวิตคู่ของพวกเขา แม้จะเคยมีปัญหาและความตึงเครียด กลับกลายเป็นแข็งแกร่งกว่าเดิม ทุกบทเรียนทุกคำพูด ได้สอนให้พวกเขารู้จักความกล้าความมั่นคง และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน และแม้เรื่องราวจะเริ่มจากค่ำคืนเดียว คำพูดเพียงประโยคเดียว ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคู่ เปลี่ยนสังคมรอบตัว และทำให้ทุกคนที่อยู่ใกล้เธอ จดจำค่ำคืนนั้นไปตลอดกาล หลายเดือนหลังค่ำคืนนั้น ชีวิตของเธอและเขาเริ่มเข้าที่เข้าทาง แต่สังคมรอบตัวยังคงจับตามองพวกเขา บางคนซุบซิบถึงค่ำคืนนั้น บางคนพยายามทดสอบเขา และบางคนยังคงไม่พอใจที่เธอยืนหยัดได้เหนือสถานการณ์ เธอเริ่มสังเกตความเปลี่ยนแปลงของเขา เขาไม่เพียงแค่พยายามเป็นสามีที่ดีขึ้น แต่ยังพยายามเรียนรู้ที่จะเคารพและเข้าใจเธอจริงๆ ทุกคำพูดทุกการกระทำเต็มไปด้วยความจริงใจและไม่เคยพยายามประจาน บางครั้งเขายังสะดุดบ้าง แต่ทุกครั้งที่เธอสบตา เขาจะรู้สึกว่าต้องเข้มแข็งและปรับตัว วันหนึ่ง พวกเขาถูกเชิญไปงานเลี้ยงการกุศล งานเต็มไปด้วยแขกสำคัญ ทุกสายตายังคงจับจ้องพวกเขา แต่คราวนี้ไม่มีความตึงเครียดเหมือนก่อน เพราะทุกคนรู้แล้วว่า เธอคือหญิงที่กล้าหาญและมั่นคง และเขาก็เริ่มเป็นผู้ชายที่รู้จักความจริงใจ ขณะที่เสียงดนตรีเริ่มเบาๆ แขกบางคนเริ่มซุบซิบ เขาจะทำผิดอีกไหมนัก เธอยังคงสง่างามเหมือนเดิม เธอเพียงยิ้มบางๆ เดินไปเคียงข้างเขา ทุกสายตาเริ่มเปลี่ยนจากความสงสัย กลายเป็นความประหลาดใจและชื่นชม เขาหยิบมือเธอเบาๆ ไม่ใช่เพื่อควบคุมแต่เพื่อให้กำลังใจ และเธอรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นใจ ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความสงบแต่ลึกซึ้ง เหมือนทั้งคู่กำลังสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจใหม่ แต่ความสงบไม่ได้อยู่ยาว มีคนบางคนที่อิจฉาความสำเร็จของเธอ และพยายามสร้างเรื่องเล็กน้อยเพื่อทดสอบความมั่นคงของเธอ คำถามแฝงในสายตาและคำพูด ราวกับต้องการให้เธออับอายอีกครั้ง แต่เธอเพียงมองตรงๆ ทุกคำถามทุกสายตา เธอสบตาด้วยความมั่นใจและสง่างาม ราวกับบอกให้ทุกคนรู้ว่า ค่ำคืนนั้นไม่ได้เป็นแค่โชคชะตา แต่เกิดจากความกล้าและความชัดเจนของเธอ ในที่สุด เขายืนเคียงข้างเธออย่างมั่นคง ทุกสายตาเห็นทั้งสองคน ไม่ใช่เพราะสงครามกลางงานเลี้ยง แต่เพราะความเข้าใจความเคารพ และความแข็งแกร่งที่เกิดขึ้นระหว่างกัน ค่ำคืนนี้กลายเป็นบทพิสูจน์ใหม่ ว่าชีวิตคู่ของพวกเขาสามารถเติบโตและมั่นคงได้ แม้เผชิญกับสายตาที่จับจ้องและความริษยา เมื่อเดินออกจากงานเลี้ยง แสงไฟส่องบนถนนทำให้ทุกอย่างชัดเจน ทั้งคู่เงียบ แต่ในใจเต็มไปด้วยความเข้าใจ เขาหยิบมือเธออีกครั้ง และพูดเสียงเบาแต่จริงใจ ฉันไม่เคยคิดว่าคำพูดของเธอเพียงหนึ่งประโยค สามารถเปลี่ยนทุกสิ่งได้มากขนาดนี้ เธอยิ้มบางๆ จับมือเขาแน่น และตอบด้วยเสียงมั่นคง บางครั้งเราไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพียงแค่กล้าและชัดเจน ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตและหัวใจของคนรอบตัวได้แล้ว ค่ำคืนนี้เต็มไปด้วยความสงบและความหมาย ชีวิตคู่ของพวกเขา แม้เคยพังทลาย กลับกลายเป็นแข็งแรงและมั่นคงกว่าเดิม และทุกคนรอบตัว ต่างรับรู้ถึงพลังของคำพูดเพียงประโยคเดียว ที่สามารถสะกดทุกสายตาและเปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตได้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อตอนพิเศษภาคต่อยาวหลายบท เล่าเรื่องราวการท้าทายใหม่ๆของชีวิตคู่ความริษยาและอิจฉาจากสังคมรอบตัว และเหตุการณ์ช็อกที่จะเกิดขึ้นในอนาคต คุณอยากให้ฉันทำต่อไหม หลายเดือนหลังค่ำคืนนั้น ชีวิตของเธอและเขาเริ่มกลับเข้าสู่ความสงบ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความสงบที่เย็นชา แต่เป็นความสงบที่เกิดจากความเข้าใจและความไว้วางใจ เขายังคงยืนเคียงข้างเธอ แต่ไม่ใช่เพื่อควบคุม แต่เพื่อสนับสนุนและให้กำลังใจ ทุกคำพูดทุกการกระทำเต็มไปด้วยความจริงใจและความเคารพ เธอเรียนรู้ว่า ชัยชนะที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการเอาชนะใคร แต่เกิดจากการเข้าใจตัวเอง และกล้าที่จะยืนหยัดด้วยความมั่นใจ แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดที่สุด ค่ำคืนนั้น พวกเขาเดินออกไปพร้อมกัน แสงไฟส่องลงบนถนนเงาสองคนส่องสะท้อนบนพื้น เธอจับมือเขาแน่น และรอยยิ้มบนใบหน้าเต็มไปด้วยความสงบ เขายิ้มตอบอย่างเข้าใจ และในใจเต็มไปด้วยความสำนึกและความมั่นคง จากนั้นทั้งคู่เริ่มใช้ชีวิตด้วยความสมดุล เรียนรู้จากอดีต เติบโตจากบทเรียน และให้เกียรติซึ่งกันและกัน ทุกสายตาที่เคยจับจ้องเธอ เริ่มเปลี่ยนจากความสงสัยเป็นความชื่นชม และความเคารพ ค่ำคืนนั้น กลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความชัดเจน คำพูดเพียงประโยคเดียว ไม่ได้ทำให้ใครอับอายเพียงชั่วคราว แต่สร้างแรงกระเพื่อมให้ทุกคนรอบตัว เรียนรู้ที่จะยืนหยัดและซื่อสัตย์ต่อความจริง เรื่องราวจบลงด้วยความสงบ แต่ความทรงจำและบทเรียนยังคงอยู่ ในสายตาของผู้คน ในหัวใจของเขา และในความมั่นใจของเธอ ทุกสิ่งถูกปิดด้วยความเข้าใจและความสง่างาม ค่ำคืนนั้นสอนให้รู้ว่า ความกล้าความชัดเจน และความจริงใจ สามารถเปลี่ยนชีวิตและหัวใจของทุกคนได้ตลอดไป ถ้าคุณต้องการฉันสามารถปรับเวอร์ชันนี้ให้เป็นเวอร์ชันสำหรับอ่านบรรยายเสียง YouTube โดยทำให้มีจังหวะหยุดหายใจและสร้างความตึงเครียดสำหรับผู้ฟังยาวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที พร้อมเน้นภาพและเสียงบรรยากาศรอบตัวคุณได้